map นี้มีชื่อว่า ไอ คิว Tower บอกกันนะว่าใน map นี้เนี่ยมันจะเป็น map กระโดด แต่ว่ามันไม่ธรรมดาตรงที่ว่า พอเราเข้ามาใน map เนี่ยเราก็จะได้เหมือนกับว่าเป็นโจทย์คณิตศาสตร์มา ที่ถืออยู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบ easy หรือว่าแบบง่าย แล้วก็จะมีแบบ medium หรือว่าง่ายแบบปานกลาง แล้วก็แบบ hard ก็จะเป็นโจทย์คณิตศาสตร์แบบยากเลย แล้วก็สุดท้ายนั่นคือโจทย์คณิตศาสตร์ที่แบบว่าเป็นไปไม่ได้ที่เราเนี่ยจะตอบได้หรือว่ายากสุดๆนั่นเอง impossible ใน map นี้มันเล่นยังไง บอกเลยนะว่าเป็น map ที่ดูเหมือนกับว่าจะไม่หัวร้อน แต่บอกก่อนนะว่าหัวร้อนมากทุกคนอ่ะแล้วเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเราเนี่ยจะลองส่งโจทย์ ไอ คิว Test ให้กับเพื่อนดูบ้าง จะส่งให้กับเพื่อนที่อยู่ด้านล่างแมพกระโดด หรือว่าจะกระโดดไปด้วย แล้วก็ขึ้นไปส่งให้เพื่อนก็ได้ นี่ถ้าเกิดตัวเพื่อนเนี่ยมันขึ้นว่า test cooldown เนี่ยนั่นหมายความว่าเราเนี่ยยังไม่สามารถส่งโจทย์ ไอ คิว Test ให้กับเพื่อนได้นะ ดูเหมือนกับว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยกระโดดขึ้นไปด้านบนนะทุกคน เราก็กระโดดด้วยมา เดี๋ยวเราจะขึ้นไปส่งโจทย์ให้กับเพื่อนกัน <laughs> ตอนนี้เราก็ทำการกระโดดขึ้นมาก่อนละกันนะ เหมือนกับว่าพอเรากระโดดขึ้นมาเราก็ไม่เจอใครเลย เอ๊ะเดี๋ยวนะด้านหน้าอันนี้คนนี้คนนี้คนนี้เอ้ยคนนี้ไง เออนี่ <laughs> นี่นี่นี่คนนี้กำลังทำโจทย์อยู่เห็นไหมถ้าเกิดเราส่ง ไอ คิว Test สำเร็จเนี่ย เฮ้ยเหมือนกับว่าเพื่อนเราตอบได้นะ เพื่อนเราตอบได้ด้วยความที่เราเนี่ยส่งโจทย์ให้แบบง่ายมากเลยทุกคนนะ เป็น ไอ คิว Test แบบ easy เริ่มเข้าใจวิธีการเล่นแล้ว แต่ครั้นี้เนี่ยเรามีโจทย์ยากอยู่ทุกคนนะ ขอเป็นโจทย์ medium ละกัน <laughs> ไอ คิว Test แบบ medium หรือว่าความยากระดับปานกลาง ดูเหมือนกับว่าเพื่อนคนนี้เนี่ยใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคนนะ ใกล้ที่จะส่งโจทย์ให้เขาได้แล้วนะ คนนี้คนนี้ เดี๋ยวนะ รอเขากระโดดไปก่อน เฮ้ย นายรอด้วยดิ เดี๋ยวเพิ่งรีบไป ขอส่งโจทย์ <laughs> เดี๋ยวนี่คนนี้คนนี้ส่งได้แล้วอ่าส่งไปทุกคนนี่ส่งไป ถ้าเกิดเขากำลังทำโจทย์อยู่มันขึ้นว่า taking test นะทุกคนนะ เหมือนกับว่าเพื่อนคนนี้กำลังทำโจทย์อยู่ แสดงว่าเราเนี่ยส่ง ไอ คิว test สำเร็จ แต่อันนี้เนี่ยเราส่งแบบความยากปานกลางไปนะ มาดูกันนะว่าเขาเนี่ยจะทำโจทย์ อ้าว เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่านายแก้โจทย์ได้อ่ะโอ้โหนายเก่งมากเลยเพื่อน นายแก้โจทย์ได้เนี่ย <laughs> ต่อไปเราเปลี่ยนเป็นโจทย์แบบยากดีกว่า นี่นายคนนี้ นายคนนี้ส่งได้ปุ๊บ เพื่อนมาทำโจทย์ก่อน นี่ <laughs> ถ้าเกิดเราส่งทันเนี่ยนี่เลย มันจะขึ้นว่า taking test นั่นหมายความว่าเพื่อนคนนี้เนี่ยกำลังทำโจทย์อยู่ ซึ่งเราส่งแบบ hard ไปนะทุกคนนะแบบยาก มาดูกันว่าเพื่อนคนนี้จะทำโจทย์ที่เราส่งไปให้ได้หรือไม่ ถ้าเกิดเขาทำไม่ทันเวลาเนี่ยเขาก็จะตุยนั่นเอง เหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อนเรากำลัง เฮ้ย อุ้ย <laughs> นั่นแหละ ถ้าเกิดเพื่อนเราโดนบอมเนี่ย นั่นหมายความว่าเพื่อนเราน่ะทำโจทย์ไม่สำเร็จนะ สมกับเป็น ไอ คิว test แบบ hard หรือว่าแบบยากจริงๆ แบบนี้มาสนุกตรงนี้แหละทุกคน <laughs> เฮ้ย ดูเหมือนกับว่า เอ้ย เพื่อนแกล้งอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยรอดรอด <laughs> เหมือนกับว่าเพื่อนคนนี้แกล้งเอานะ เดี๋ยวนะ เรามีโจทย์แบบ impossible อุ้ย แต่ว่าอ้าวเพื่อนร่วงซะงั้น แหม นี่ไง คือจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเรามีโจทย์แบบ impossible หรือว่าเป็นโจทย์ที่ยากที่สุดใน map นี้อยู่หนึ่งอัน งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนก่อนดีกว่าทุกคนนะ มา มาดูกันว่าเราจะไปเจอเพื่อนไหมด้านบน มีใครกระโดดขึ้นมาด้านบนหรือเปล่า ไม่มีใครเหรอ เฮ้ย ฝั่งนู้น แต่เหมือนกับว่าเขาก็แบบว่าไม่ได้ไปยืนแกล้งนะ เฮ้ย เอาแล้ว โอ้โห นาย เอ้ย โอ้ยทัน เฮ้ยโอ้โหเขาขึ้นว่า test cooldown ทุกคนนะจะบอกว่านายคนนี้ขึ้นว่า test cooldown เฮ้ยทันไหมเฮ้ยอุ้ยเรากระโดดทันเขาด้วยอะโอ้โหสุดยอดเลยอะเนี่ยขึ้นว่า test cooldown เนี่ยเรายังไม่สามารถส่งโจทย์ให้เขาได้นะแต่เหมือนกับว่านายคนนี้นายคนนี้จะส่งโจทย์ให้เรา <laughs> ดูดิมีแต่คนว่าขึ้นว่า test cooldown เนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยตามไปก่อนตามไปก่อนนี่เหมือนกับว่านายคนนี้เนี่ยจะส่งโจทย์ให้เราเป็นโจทย์แบบ impossible ด้วยเอาแหละทุกคนมาดิแน่จริงก็มาดิเราไม่กลัวหรอกทำไมขึ้นมาเอ้ามาแล้วทุกคนนะนี่ไงนายคนนี้ส่งโจทย์ให้เรามนุษย์มีขากี่ข้างเอ้า สองข้างไง เย้เดี๋ยวนะเหมือนกับว่านายคนเมื่อกี้นี้ส่งโจทย์แบบไหนให้เราเนี่ย <laughs> จะบอกว่าคำถามเมื่อกี้ง่ายมากเลยอะถามว่ามนุษย์มีขากี่ข้างก็ต้องมีสองข้างไงซึ่งเราก็ตอบถูกกับทุกคนนะอุ๊ยดูเหมือนกับว่าตอนนี้เราได้โจทย์แบบ impossible มาเพิ่มอีกหนึ่งอันแล้วเดี๋ยวจะลองกระโดดขึ้นไปด้านบนก่อนแล้วกันนะเอ่อหุยมีทางลัดนี่ไงมีทางลัดให้เราไต่ขึ้นมาตรงชั้นสีฟ้าเลยแจ่มมากแจ่มมากแจ่มมากเหมือนกับว่าตอนนี้เราไม่เจอใครเลยเนี่ยกระโดดไปกันต่อนะเหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยเราใกล้จะถึงแล้วใกล้ถึงที่มันเป็นเส้นชัยทุกคนนะเพราะว่าในแมพกระโดดนี้มันดูไม่สูงมากนี่เราไม่เจอใครเลยเนี่ย <laughs> เราไม่เจอใครเนี่ยเดี๋ยวนะกระโดดฝั่งไหนดี ฝั่งนี้ดีกว่าโอเคไต่ขึ้นไปใกล้ถึงหรือยังฟึบใกล้ถึงเส้นชัยหรือยังเอ้ยเดี๋ยวนะตอนแรกคิดว่าแมพกระโดดมันเตี้ยอ้าวมันไม่เตี้ยนี่หว่าไม่มีใครกระโดดขึ้นมาตรงนี้เลยเหรอเนี่ยคือแบบว่าอยากจะส่งโจทย์ให้เพื่อนน่ะอยากส่ง ไอ คิว test ให้เพื่อนนะ <laughs> ไม่มีใครขึ้นมาตรงนี้เลยอ่ะโอ้ my god อ่ะไม่เป็นไรงั้นตอนนี้เนี่ยเราก็เน้นกระโดดขึ้นไปตรงเส้นชัยก่อนแล้วกันนะไม่เจอใครไม่เป็นไรเผื่อแบบว่าไอ้ตรงเส้นชัยเนี่ยเราเนี่ยจะได้รับโจทย์ที่มันแบบว่ายากๆหรือว่ารับ ไอ คิว test ที่มันแบบว่าดูแปลกใหม่นั่นเองอันนี้เราก็ทำการกระโดดขึ้นไปก่อนแล้วกันนะทุกคนนะปึ๊บมา ปึ๊บต้องรีบเลยปึ๊บพื้นหายปึ๊บโอเควู้ สนุกสนุก สนุกเลยมามาดิฮู้ไม่มีใครเลยไม่มีใครจริงๆ <laughs> เฮ้ยแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้แล้วปึ๊บโอเคตรงนี้เดี๋ยวนะใกล้ถึงหรือยังขอส่องก่อนอีกประมาณ สองสาม ชั้นจะถึงเส้นชัยแล้วอุ้ยกระโดดสนุกมากอ่ะอุ้ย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  โอ้ my god ก็ทำการกระโดดมาตรงนี้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะคือเมื่อกี้นี้มันแกว่งมากเลยทุกคนนะนี่ไงโอ้โหตัวนี้ก็แกว่งต้องรีบโดดต้องรีบโดดเย้โอเคมาได้แล้วนี่เมื่อกี้นี้เราล่วงตรงนี้เลยตอนนี้เราใกล้ถึงแล้วทุกคนเราใกล้ถึงแล้วอย่าล่วงเฮ้ยเย่ขึ้นมาตรงนี้ไปต่อไปต่อชั้นต่อไปก็เหมือนจะเป็นชั้นสุดท้ายแล้วใช่หรือไม่เอ้ยอุ้ยอุ้ยดูเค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  ยิ่งกระโดดขึ้นมาสูงก็ยิ่งยากนิดนึงบอกเลยว่ายิ่งยากนิดนึงเย่เย่วู้ว้าวว้าวว้าวเกือบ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 ล่วงเกือบล่วงเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอเคอันนี้เป็นงี้ ฮึบอืม เคไม่เจอใครเลยเหมือนกับว่าเราโดดขึ้นมานี่คือเราเนี่ยไม่เจอใครเลยนะทุกคนนะก็เลยไม่รู้ว่าจะส่ง ไอ คิว test หรือว่าข้อสอบให้กับใคร <laughs> เฮ้ยดูเหมือนกับว่าเราใกล้ถึงแล้วนะอีกประมาณชั้นหนึ่งโหทุกคนจะบอกว่าตรงนี้เนี่ยกำแพงคือหนามาก นะเฮ้ยเอ้าเดี๋ยวนะเอ้าเดี๋ยว เดี๋ยวเหมือนกับว่ามันมีพื้นด้านล่างเป็นตัวช่วยเราขอบคุณมากบอกเลยว่าขอบคุณมาก <laughs> นี่เพราะว่ากำแพงมันแบบว่ามันหนามันกว้างมากทุกคนนะมาลุ้นกันนะว่าเส้นชัยเนี่ยจะได้อะไรนี่ว่านะได้ของดีแน่นอนโอ้โหตรงนี้ลื่นมากทุกคน เนี่ยเป็นมันเป็นพื้นลื่นไง ว้าวว้าวว้าวโอเค เย่ ถึงแล้ววู้ฮู้มาทุกคนอุ้ยตรงนี้มีแกล้งด้วยแต่ว่ามันไม่มีใครไงมันไม่มีใครวู้ฮู้เย่ทางสะดวกแล้วเราก็มาถึงเส้นชัยมาดูกันว่าของรางวัลคืออะไรประเด็นคือฟรีหรือเปล่าแต่คราวนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าสิ่งที่เราจะได้เนี่ยนั่นคือนั่นคือปืนตะขอใช่ไหมใช่หรือเปล่าใช่เลย <laughs> ได้ปืนตะขอมาทุกคนนะเออได้ปืนตะขอมาแต่คราวนี้อันที่มันวางอยู่รอบๆปืนตะขอเนี่ยดูเหมือนจะไม่ฟรีนะอันนี้เหมือนกับว่าไม่ใช่ ไอ คิว Test นะหรือว่าไม่ใช่ข้อสอบแต่เหมือนกับว่ามันเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละคือเหมือนกับว่าเราต้องจ่ายประมาณหนึ่งหกเก้าโลอ่ะเป็นแผ่นประกาศถูกไล่ออกถ้าเกิดเราเอาไปยื่นให้เพื่อนเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะก็ซื้อมาแล้วนะแล้วก็นี้ก็จะเป็นใบสมัครงานแต่ว่านี้เนี่ยก็ต้องเสีย Robux เหมือนกันแต่ว่าก็ลองซื้อดูนะไหนๆเราก็เข้ามาเล่นแล้วนี่เลยก็ซื้อมาทั้งสองอันเลยแล้วเราก็ลงมาด้านล่างหลังจากที่เราชนะไปแล้วนี่เลยนี่คือใบสมัครงานถ้าเกิดเรายื่นใบสมัครงานให้กับเพื่อนอ้าวเดี๋ยวนะมีคนมายื่นข้อสอบให้กับเรา What do cow drink วัวดื่มอะไรวัวก็กินหญ้าไงหญ้า grass วัวกินหญ้า อ้าว หรือว่าเราพิมพ์ grass ผิด <laughs> เดี๋ยวเราจะยื่นนี้ดีกว่านี่ยื่นไฟล์อะไรไม่รู้เนี่ย flyer ให้กับนายคนนี้เพราะว่านายคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ยื่นข้อสอบให้กับเราเมื่อกี้นี้นี่นายคนนี้ปุ๊บเฮ้ยอะไรอะ อะไรอะทุกคนเนี่ย เฮ้ยเอ้าเฮ้ย หนึ่งปีมีสิบสองเดือนใช่หรือไม่ใช่ใช่ อ่าเหมือนกับว่าเมื่อกี้นี้มีคนยื่นโจทย์ให้กับเราอ๋อเหมือนกับว่าไอเนี้ยเหมือนกับว่าเป็นแผ่นแกล้งเพื่อนอีกรอบหนึ่งรอบหนึ่ง ปุ๊บมามาดูดิเหมือนเดิมเฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงทุกคนดู <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นแผ่นใบสมัครงานนายคนเดิมเนี่ยคนนี้ <laughs> นี่เรายื่นใบสมัครงานให้กับนายคนนี้เดี๋ยวมาดูกันนะซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่านายคนนี้เนี่ยได้รับ ใช่เลยทุกคนนะถ้าเกิดใครได้รับใบสมัครงานไปเนี่ยก็จะโดนบึ้มนั่นเองแต่จะบอกว่าโจทย์ที่ยากจริงๆเนี่ยนั่นคือแบบ hard ทุกคนนะนี่แบบ hard หรือว่าแบบยากเนี่ยคือยากจริงๆอ่ะส่งให้เพื่อนคนนี้ปุ๊บอ่ะเอาไปนี่อันนี้เราก็ส่งโจทย์แบบยากให้กับเพื่อนคนนี้นะนายคนดีคนเดิมอีกแล้วเฮ้ยอย่าบอกนะว่านาย โอ้เรียบร้อย <laughs> เหมือนกับว่านายคนนั้นน่ะตอบไม่ได้นะจากการที่ได้ทดสอบเนี่ยปรากฏว่าโจทย์ที่ยากจริงๆเนี่ยคือโจทย์ระดับ hard นะนี่ทุกคนอันนี้เราก็ส่งให้กับเพื่อนคนนี้นะมาดูกันว่าเพื่อนคนนี้จะทำข้อสอบได้หรือไม่ถ้าเกิดหมดเวลานายคนนี้ก็จะ เรียบร้อยทุกคนนะนั่นแหละก็เป็นการแกล้งกันอีกแบบหนึ่งในแมพกระโดดออกแนวหัวร้อนเหมือนกันนะในขณะที่เราเนี่ยกำลังกระโดดขึ้นไปแต่เราเนี่ยดันเจอเพื่อนยื่นโจทย์ข้อสอบให้แล้วดันเป็นโจทย์ข้อสอบแบบยากบอกเลยว่าหัวร้อนมากถ้าเกิดเราตอบไม่ได้เนี่ยเหมือนกับว่ามีคนยื่นโจทย์ให้เราแต่ว่าเป็นโจทย์แบบยากหรือสองสามสามสิบหกเอ้ยโอ้โห เย้โอเคโอ้โหเมื่อกี้มาเป็นแม่สูตรคูณเลยนะแต่ว่าเป็นแม่สูตรคูณที่ไม่ได้ยากเกินไปด้วยความที่อยากรู้ว่าอะไรคือแผ่น job application หรือว่าใบสมัครงานก็เลยให้อีก ไอ ดี หนึ่งของพี่นิวเนี่ยมาทำการส่งให้ทุกคนนะมาอันนี้เราก็ ฮะ เหมือนกับว่าเขาเนี่ยได้ทำการส่งให้เราแล้วอย่าบอกนะว่า อ๋อเหมือนกับว่ามันบังคับให้เราแบบว่าตัวบึ้มไงเหมือนกับว่าถ้าเกิดใครส่งแผ่นใบสมัครงานให้เราเนี่ยเราเนี่ยก็จะกระเด็นนั่นเองคนนี้คนนี้คนนี้ปึ๊บเอาไปนี่ก็ส่งข้อสอบแบบ impossible ให้ไปนะมาลุ้นกันนะว่าตอบได้หรือไม่นี่เลยเราส่งให้ไปแล้ว เฮ้ยเรียบร้อยเธอตอบไม่ได้แล้วเธอก็ล่วงลงไป <laughs>